ดัดเองดีกว่าไหม
มาดัดให้
ล้างมือยัง <laughs> อุ้ยมันเย็นมากเลยอ่ะ อ๋อ อยู่ห้องแอร์มาเมื่อกี้ โอ๊ยลูก
โอ้ย
กันแดดเขามันจะสร้างฟิล์มเองไอ้ห้ามถู ตัดซูมอยู่ตรงนี้แล้วนะว่าแบบเป็นปืดอ่ะ
มันต้อง The show must go on ไม่ปืดเลย ละเล่น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าแต่วันนี้มันพิเศษมากเพราะว่าเราจะมีคนมาแต่งให้ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ พิเศษมากดังระดับโลก ระดับ world ขอเชิญเข้ามาค่ะ ได้ปิดหน้าก่อน
ครับ
สวัสดีทำไมมาให้เขาแต่งหน้าให้กันนะคะ
ครับ
อันนี้เราจะมีเครื่องสำอางมาให้แฟนแต่งหน้าให้
อย่างแรกต้องทามอยก่อน มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็จะทา
ล้างมือยัง
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ
ไม่ต้องล้างก็ได้ขนาดนี้แล้วหน้าผากมันแห้งอ่ะ ดูดิมันแห้ง
ต่อไปก็กันแดดของศรีจันทร์ ใช้สองข้อนิ้ว
ต้องให้มันทั่วหน้านะ อุ้ยมันเย็นมากเลยอ่ะอ๋ออยู่ห้องแอร์มาเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่ โอ๊ย
โอ้ย
ตั้งใจปะเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจขอโทษ
อย่าลูบเยอะเกินแดดเขาไม่ลูบกันแดดเขามันจะสร้างฟิล์มเอง สินค้าที่ใช้มันเนี่ย
ก็จะใช้ฟองน้ำ ฟองน้ำก่อนใช่ไหม
เอ้าไม่สีสเปรย์ก่อนจะทำให้งานเป็นงานผิวมากขึ้น
อ๋อ
ไม่ไม่ห้ามถู มาเขาทำให้ไหม
ไม่เขาแต่ง
ตัดซูมอยู่ตรงนี้แล้วนะว่าแบบเป็นปืดอ่ะ
มันต้อง The show must go on ไม่ปืดเลย เลือกอันไหนดีหลับตา จะให้นุ่นเลือก
ตื่นเต้นอ่ะ
ซ้ายหรือขวา
มีมันมีในใจไงเขาจับได้ปะ
ได้มาซ้ายหรือขวา ลาการ์ด
อ้าขาวมาก
แต้มเยอะไหม
แล้วแต่ แล้วแต่
หน้าตากับอะไร
แล้วแต่
หน้าตาอย่างเดียว
อยากให้ตรงไหนสว่างก็แต้มตรงนั้น
จริงวะเหมือนไฮไลท์เหรอ
ใช่
ละเล่น
ถ้าดูคลิปแต่งหน้าเขาจริงวะเนี่ย
ดูดูทุกคลิปเลย อันนี้ต้องรอให้มันแห้งก่อนใช่ไหม
อ่ะไม่ได้รอให้มันแห้งให้มันเซ็ต
ใช่ ต้องรอต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อน ได้ยัง
แล้วแต่ถ้าคิดว่าได้ก็ได้
นางก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง แต่ว่าเราต้องไม่รอให้มันเป็นคราบ
เออ
ผมดูเขาเขาจะบอกทุกคลิปว่าต้องทานแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน
เออ เออ
แล้วก็เพื่อว่ามันจะได้แบบดี
อ่า
โอเคได้แล้วแหละ
ให้กล้องดูด้วย อุ้ยอะไรอ่ะ <gasps> อย่าทักนะทุกคนเวลาเราไม่ได้ทักนะ
ผมไม่ได้แกล้งแฟนนะทุกคนผมตั้งใจแล้ว ผมบอกเขาไปหลายรอบแล้วว่าอย่าทำคอนเทนต์นี้
มันมันมันได้ เดี๋ยวให้ทุกกล้องดูก่อน อ่า เป็นคราบนิดหน่อยไม่เป็นไร ว่าผม
เรามาดัดขนตากันนะครับ
ดัดเองดีกว่าไหม
เดี๋ยวดัดให้ไม่เชื่อใจเขาหลับตางั้นดัดเองก็ได้อะ
โอเค เห็นไหมบอกแล้วว่าเรามีขนตาแล้วจะสวยขึ้น จริงไหม
จริง แล้วเราก็ต้องปัดมาสคาร่า เราทาแป้งกันนะครับ ก็ไปที่อายไลเนอร์อันนี้
อันนี้ที่เขียนคิ้ว
อันไหน อ๋อ อันนี้ครับ
อ่ะไม่เขียนคิ้วก่อนเหรอ
ของ
เขียนคิ้วก่อนไหม
ต้องเขียนคิ้วก่อน
อ่า
เขียนยังไง ต้องเขียน
เขียนเลย จะดูคลิปเขาจะต้องเขียนเป็น เขียนตรงนี้ได้เหรอ <laughs> อ่า
นี่ ปัดแก้มก่อน อันนี้ เราจะแต่งลุคไหนดีคะ
เพิ่งคิดลุกตอนที่แปะปัดแก้มแล้วเหรอ
ต้องแปะ
นี่ อุ้ยได้อยู่นะ
contour โดยอันนี้
ใช่
นี่ผมจะ contour ให้ดั้งโด่งๆ เออ
อ่าเขาก็วนกับอายไลเนอร์เย่ภารกิจอายไลเนอร์แล้วมา
เย้ กรีดยังไง
เติมไฟให้ก่อนได้ไหมอยากมีไฟ
ได้ตรงไหน
เล็กๆมือเบาๆตรงนี้
เราเขียนอายไลเนอร์ครับทุกคน นี่เป็นครั้งแรก ก็จะต่อไปที่ทำ dolly eye
ว้าวทำตอนเรียกอะไรด้วยมามา มีแป้งเกี่ยด้วยทำได้ทำได้
แล้วมันมีต้องทำอะไรให้มันตาขาวๆไหม
มีอยู่ในผลิตอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ เฮ้ยดูดีนะเนี่ยดูดีๆแล้วอ่ะ ก็
Glossy Lip Oil ของนาลีครับ ไม่เขาไม่ไว้ใจเขาเหรอ
เขาไว้ใจเธอเสมอนะ
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แนวใหม่
อุ้ยสวยอ่ะ ดูดิ เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
finish look แล้ว เดี๋ยวต้องทำผมก่อน ทำผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมา
ไป
finish look กัน
ครับ นี่ก็เป็น finish look นะครับ ผมลืมไปอย่างหนึ่ง ผมลืมทาคอ
แต่มันก็สวยนะ อืมดูใครจะไปแต่งตามก็คือแต่งได้แน่นอน
ใช่
เป็นไงวันนี้รู้สึกเต็มสิบให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ให้เจ็ดเพราะว่าเขียนอายไลเนอร์ไม่ได้เออ
แต่เขาก็แต่งดีนะนี่เป็นการแต่งหน้าครั้งแรกของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ามันงานผิววันนี้ บี เค ก็คือดีมากดูฉ่ำไหม ฉ่ำเนาะเออ
ต้องไปซื้อแล้วแหละ
แต่ว่าเขาก็พัฒนาได้ไกลนะทุกคนใช่ไหม
ใช่
จะจะมาแต่งอีกรอบไหม
แต่ง
อ่า แต่ว่าลุควันนี้ก็คือสวยจริงๆนะ วันนี้ก็คือแบบน่ารักมาก อันอันนี้พูดจริงน่ารักจริง เต็มสิบวันนี้เขาให้สิบ อาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่จะทำไม่ได้แต่ว่ามันมันสวยจริงๆนะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นก็แบบ เออสิบเถอะ ดูดิงานผิวคือสวยดีแบบฉ่ำมาก ดูความเล่นแสง แล้วคือตาเขาก็ผ่อนมาคาร่าสวยนะ คิ้วก็ได้แล้วแต่ทุกคน contour งาน contour เขาคือแน่นมากแบบ contour แบบเห็นจมูกเห็นสันจมูกแน่นอน ปากก็คือฉ่ำดู สวยมาก งั้นวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็
กด subscribe
ด้วยนะคะ แล้วถ้ามีอะไรที่อยากคอมเมนต์นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ว่าอยากให้ทำอะไรอีกหรือแต่งลุคอะไรนะคะ ก็บอกได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บาย